สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์กิ๊กสายเปย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์กิ๊กมีของเล่นใหม่จะมาอวด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าของเล่นใหม่อันเนี้ยคืออะไร สำหรับของเล่นใหม่ที่กิ๊กจะแนะนำลูกค้าวันนี้นะคะ คืออุปกรณ์เพิ่มฟังก์ชัน กระจกพับและกระจกประตู ให้เหมือนรถยุโรป การทำงานนะคะ กระจกทั้งสี่ด้านสามารถปรับขึ้นลงออโต้ได้ค่ะ และยังสามารถสั่งเปิดปิดกระจกได้จากรีโมทด้วยนะคะ ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสามารถสั่งงานจากรีโมทเพื่อที่จะลดกระจกลง ระบายความร้อนได้ค่ะ ใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ติดต่อเซลล์กิ๊กมานะคะ